สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมลูกเจ้าแจ้ล้านอีกคอกนะครับ นี่ทยอยออก เกือบหมดแล้วนะครับ ทุกแม่เลย แม่บารมีแดงก็ออกแล้วนะครับ ได้9ตัวนะครับ ได้หมด9ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูแม่บุญชูนะครับ บุญชูพอดีเห็นไข่อยู่ข้างนอกนะครับ พ่อแกเป็นคนเก็บออกนะครับ พอดีผมไม่ได้อยู่นะครับ เพิ่งกลับบ้านนี่ครับ นี่ครับแม่บุญชูครับ สุดยอดแห่งสายเลือดพม่านะครับ คู่เกิดชนะ 66,000นะครับ ตีกับก๋อยเชิง เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้ชมกัน นี่ครับ โอ้หงอนแจ้มาเลยครับ ถ้าลูกแจ้ล้านนี่สังเกตง่ายๆครับ หน้าจะเป็นแหลมๆนะครับ ช่วงตรงข้อขาตรงนี้จะยาวมากครับ ดูทรงครับ แจ้ล้านมันเป็นไก่ที่ช่วงยาวนะครับ กระดูกดีมาก 3.8 โลเลยครับ ค่อยๆทยอยกันออกมานะครับ ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวยังฟักยังไม่หมดนะครับ นี่ครับ เยอะเลยครับ นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ถ้าชอบแบบพม่าตีเชิงนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการพัฒนานะครับนี่ครับโอ้แม่นี้ได้เยอะอยู่นะครับ ใบนี้เหลือใบเดียวอันนี้น่าจะไม่ฟักแล้วนะครับ ผมเขย่าดู ไข่มีเชื้อทุกใบครับ แม่บุญชูนะครับ แต่ใบเมื่อกี้ฟักไม่ออกครับ เป็นเชื้อมันตายไปเลยนะครับ โอ้สีสันสวยงามเลยครับ สีสานะครับ นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับครับ